สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มานะครับ แจ้งข่าวกันเรื่องของอ่าทำไมถึงถูกยกเลิกคำสั่งซื้อไลน์แมนอุปกรณ์ ไลน์แมนนะครับ Rider Journey นะครับ ไขข้อไขคำถามตามหาคำตอบนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มีคำถามจากคุณอภิชาตินะครับคนนี้นะครับ อันนี้จริงๆมันก็มีอยู่ใน ไลน์แอดของ ไลน์แมน Rider นะครับ ใครมีก็ลองศึกษาดูนะครับ ถามว่าสั่งซื้ออุปกรณ์ที่เพจนะครับ ไลน์แมน Rider ไปแล้วทำไมถึงถูกยกเลิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขยายขยายนะครับ กรณีไรเดอร์ทำการสั่งซื้ออุปกรณ์รับงานผ่าน ไลน์แมน Rider Shop ไม่สำเร็จถูกระงับ ถูกระบบยกเลิกคำสั่งซื้อ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการไม่ผ่านเงื่อนไขในการสั่งซื้อบางประการดังนี้ กรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน เช่น ไม่มี Rider ไอ ดี นะครับ หรือถูกระงับสัญญาณผู้ใช้ถาวรไปแล้วนะครับ ก็เลยถูกยกเลิกออเดอร์นั้นไป ชุดอุปกรณ์นั้นไป สั่งซื้ออุปกรณ์เกินจำนวนที่กำหนด เช่นนะครับ ก็คือจริงๆเขากำหนดว่าหนึ่งชิ้นหนึ่งคนต่อทุกๆหกเดือนนะครับ พูดง่ายๆว่าปีหนึ่งอ่ะก็สั่งได้ครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ก็ปีหนึ่งเฉลี่ยเลยแล้วกัน ทุกๆหกเดือนก็ปีหนึ่งสองชุดถูกปะเออ แต่จริงๆแล้วปีหนึ่งก็อยู่ได้นะนะครับ ไม่ชำระเงินตามเวลาที่กำหนด ไม่สามารถติดต่อผู้รับสินค้าได้เกินสามครั้ง อันนี้คืออะไรวะ หากบริษัทตรวจสอบคำสั่งซื้อที่ผิดเงื่อนไขใดๆ ที่บริษัทกำหนดขอสงวนสิทธิ์ในการยกเลิกคำสั่งซื้อทันที อ่า ไอไม่สามารถติดต่อไรเดอร์ เอ้ย ไม่สามารถติดต่อผู้รับสินค้าเกินสามครั้ง อันนี้อาจจะ คือไม่แน่ใจว่าติดต่อตอนที่เขาเขาสั่งของ แล้วก็โทรไปสอบถามอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าสั่งส่งไปแล้ว แล้วติดต่อไม่ได้ อันนี้ อันนี้ไม่เข้าใจนะครับ แต่พูดง่ายๆว่าถ้าจ่ายเงินแล้วไงสายส่งก็ส่งให้ถูกบ้านแหละนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยให้เราเข้าไปที่นะครับ เพจของ Facebook ของ ไลน์แมน Rider นะครับ จริงๆอ่ะเข้าไปใน ไลน์ แอดก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกตรงกลางนะครับ มันจะมีว่าทำซื้อ มันก็จะเด้งมาที่ Messenger ของ ไลน์แมน Rider แล้วก็กดสั่งซื้อนั้นได้เลยตามนั้นเลยนะครับ หนึ่งก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ ทั้งเรื่องอินเทอร์เน็ต ตอนสั่งอย่าเพิ่งทำอะไร สั่งให้พร้อม เตรียมเงินให้พร้อม กดสั่งสั่งปุ๊บจ่ายเงินจบนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อย่าเพิ่งทำนู่นทำนี่เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปนะครับ มีหลายคนสอบถามมาว่าเออสั่งที่ไหนอะไรเงี้ย ก็ ไปที่พิมพ์ใน Facebook นะครับว่า ไลน์แมน Rider นะครับ จะเจอเพจ ไลน์แมน ที่เป็นโลโก้สีดำนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อในนั้นเลย มันจะมีขั้นตอนในการสั่งซื้อนะ อย่าไป เจอเพจหลอกลวงก็อย่าไปกดนะครับ เพจนี้น่าจะมีคนติดตามอยู่ระดับแสน นะครับ แล้วก็การสั่งซื้อมันก็ดูแล้วเป็นมาตรฐาน นะครับ โอเค วันนี้ก็มารายงานแจ้งข่าวกันเท่านี้นะครับ มีหลายคนสอบถามกันมากมายว่าทำไมสั่งซื้อแล้วถูกยกเลิกนู่นนี่นั่นนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้เฮียก็ไปเปิดร้านกาแฟนะครับ ที่พหลโยธิน หกสิบเก้าทับแปด นะครับ เราต้องมีหลายๆอาชีพมีทางเลือก เฮียไม่ได้ บอกให้ทุกคนเลิกวิ่งแล้วเฮียมาวิ่งคนเดียวไม่ใช่นะครับ เฮียก็ยังหาโอกาสทำอย่างอื่น ไปเรื่อยๆ แล้วแสดงให้ เอฟ ซี หรือแสดงให้ สิ่งที่เฮียลงไปใน YouTube เนี่ยให้ได้เห็นว่าเออเราทำอะไรลงไปบ้างนะครับ แล้วก็เอาประสบการณ์มาแชร์ หลายๆคนอาจจะไปทำใน อ่าพื้นที่ของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเข้ามาในกรุงเทพครับ ไม่จำเป็นเข้ามาในเมืองแต่ หาหาจุด จุดเด่นหา จุดที่มันลงตัวในพื้นที่ของคุณให้ได้ นะครับ แล้วเรามีโอกาส เราไปเจอกัน เราผ่านไปทางนั้น แวะหากันทักทายกัน ไปจังหวัดนั้นเจอเฮียทักทาย มีช่วงนี้มีหลายคนมากที่เจอในระหว่างทางแล้วทั้งคนขับแกร็บคาร์ทั้งคนที่เป็นไรเดอร์ไลน์แมนหรือโรบินที่มารับงานร้านเฮียก็จำเฮียได้ ก็ขอบคุณมากๆจริงๆ บางคนเนี่ยขับแกร็บคาร์ซึ่งเฮียก็ไม่ได้ทำคลิปกับแกร็บคาร์มานานมากนะเขาจำเฮียได้เขาทักเฮียเขาเออเขาบอกว่าเขาติดตามอยู่ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ